ว่าเราจะเอาอะไร เนี่ยป่ะสีธรรมชาติเนี่ย natural color หรือว่าเป็น thermo infrared อะไรก็ว่าไป ส่วนที่เราโหลดนะ เราโหลดอันนี้ ที่เราใช้เพราะว่ามันมี geographic reference มาให้ก็คือมีพิกัดมาให้แล้วอ่ะ เออเราใช้อันเนี้ยแล้วก็ select download option รอสักแป๊บแล้วมันจะเด้งขึ้นมาแล้วกดดาวน์โหลดไว้แล้วเราก็รอ ดู ก็เนี่ยประมาณนี้แล้วหลักๆ ก็ไม่มีอะไร
อ๋อแล้วเราเลือกได้ไหมว่าจะเอาปีนี้วันนี้
เอา ได้ได้ได้เดี๋ยวดูให้
อ๋อเสร็จแล้ว
รู้สึก